เต้ยลาแล้วค่ะพี่น้องขาแจ้งโคโลเมื่อคืนอยู่อุดร ตลาดเมือง ตลาดอัน ตลาดอิหยังเกาะ ตลาดทองอิหยัง
ทองเจริญสุขเจริญเฮงสักอย่าง
<laughs> ตลาดทองเจริญศรีอิหยังนี่ล่ะ อยู่อุดรแจ้งโคโล สอดแจ้งแล้วบัดนี้มื้อนี้เราสิไปยกอ้อยอคูอยู่อั่นวัดหลวง พ่อเจริญ
วันนี้ไม่เท่าไหร่
หนองวัวซอ บัดนี้ก็สิไปพัก
เมืองทองเจริญ
เมืองทองเจริญบัดนี้อั่นพักอยู่วัดอั่นหลวงปู่เจริญบัดนี้เราก็สิ ทำพิธียกอ้อยอคู
ยกอ่อนยกคู่
เซามีแรงแล้วก็สิเดินทางต่อออนทัวร์กทมรอบแรกนะคะพี่น้องขา ตอนนี้กำลังแจ้งโคโลแล้ว ผมว่ากำลังเก็บร้าน
ซึ่งเป็นธรรมเนียมเราทำมาทุกปี เมื่อเพิ่งรู้ว่าเพิ่นบ่สำบาย
แม่น
อันเห็นอันวงอันหมอลำวงเจริญอ่ะเพิ่น ไปมื้อนี้ก็เลยรู้ว่าเพิ่น
คืออั่นซุปีเพิ่นไปเฮ็ดอั่นให้เราอยู่บ้านพัก นี่นะคะ กำลังเก็บสิ่งเก็บของ เก็บแล้วเราก็สิไปไหว้อ้อยอคูอยู่อั่นยกอ้อยอคูอยู่
วัดป่าโนนสวรรค์หรือเปล่าชื่อวัด โนนสวรรค์โนนสวรรค์นี่แหละ
วัดอั่นโนนสว่างอิหยังไปจั่งซี้
เออไปสั่นละชื่อเพิ่นไปสั่น
หลวงปู่เจริญอันนี้คือตลาดเมืองทองเจริญศรีอุดร
ตลาดทองตลาดเมืองทองเจริญ
ตลาดขายผักขายหมี่สี่ใบซุอย่างซุแนว
ชื่อเดิมก็คือตลาดเจริญศิลป์ของอุดรธานีตลาดใหญ่ตลาดส่งตลาดใหญ่เนี่ยแหละ แต่ว่ามันมาเปลี่ยนเป็นชื่อเมืองทอง
แจ้งแล้ว
เออตรงมาไปได้
แจ้งโคโล อย่าลืมเด้อพี่น้องมื้อแลงอั่นออนทัวร์กรุงเทพรอบแรกนะครับมื้อแลงอยู่โอ้ยอั่นมื้อแรกอยู่อั่นตลาดกินซารังสิตวันที่10มื้ออื่น ตลาดกินซารังสิตตะวันนา บางกะปิ ตลาดรวยทรัพย์แล้วก็อั่น
ฉลองกรุง
ฉลองกรุง ฮอดวันที่14ผู้ใดอยู่กรุงเทพเตรียมตัวนะคะแล้วเราจะเจอกันนะคะท่านผู้ชมค่ะโอเคค่ะ